Close your eyes, open your mind. เพราะความสุขแท้จริงเริ่มต้นที่ตัวเรา
เอ่อ พวกเราเคยสงสัยกันไหมคะว่า คนเราเนี่ยสัมผัสรับรู้โลกแล้วก็เรื่องราวต่างๆ รอบตัวเราได้ยังไงกันนะ อะไรคือช่องทาง อะไรคือตัวเชื่อมประสบการณ์ทั้งหมดของเรา วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดนี้กันค่ะ ซึ่งเป็นพื้นฐานมากๆ แต่ก็ลึกซึ้งนะคะ จากหนังสือพุทธธรรม ฉบับปรับขยายของท่านปอประยุตโต เราจะเน้นไปที่บทที่สองค่ะ เรื่องอายตนะหก มาลองทำความเข้าใจกันดูว่าประตูรับรู้หกทางเนี่ยมันทำงานยังไง มันเชื่อมโยงกันยังไง แล้วมาส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด ประสบการณ์ชีวิตเรายังไงบ้างตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ ไปจนถึงเอ่ออารมณ์ซับซ้อนในใจเลย
ครับ เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะว่าอายตนะหกเนี่ยก็คือช่องทางทั้งหมดเลยนะ ที่เราใช้เชื่อมต่อ ใช้มีปฏิสัมพันธ์กับโลก ทั้งภายนอกทั้งภายในตัวเราเองทำให้ชีวิตมันมีความหมายขึ้นมาได้ ก็ผ่านทางนี้แหละครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประตูทั้ง หก หรืออายตนะภายใน หก ก่อนเลยนะคะ ก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจใช่ไหมคะ
ครับผม
ซึ่งอายตนะเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่รับเอ่อสิ่งเร้าภายนอก หรือที่เรียกว่าอารมณ์ หก มีรูป เสียง กลิ่น รส แล้วก็สิ่งสัมผัสทางกายหรือโผฏฐัพพะ
ครับ
และสุดท้ายคือเรื่องราวในใจหรือธรรมารมณ์
ถูกต้องครับ
นี่คือช่องทางทั้งหมดแล้วจริง ๆ ไม่มีทางอื่นอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีแค่นี้เลยครับ ทีนี้เอ่อจุดที่น่าสนใจคือ การรับรู้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ มันต้องมีองค์ประกอบอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่อายตนะกับอารมณ์เจอกัน
อ้อ ยังไงคะ
คือสมมติว่าตาใช่ไหมครับ เป็นอายตนะ
ค่ะ
ไปเจอกับรูปซึ่งเป็นอารมณ์ มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณด้วย ในที่นี้คือจักขุวิญญาณหรือความรู้แจ้งทางตาเกิดขึ้น แต่แต่แค่นั้นยังไม่พอครับที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ต้องมีมนสิการ
มนสิการ
ครับ คือความใส่ใจ ความตั้งใจหรือเจตนาที่จะรับรู้นะครับ
อ๋อ ความจดจ่อ
ใช่ครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจแบบว่า มองเหม่อๆถึงจะมีรูปผ่านตาเราไป ก็อาจจะไม่เกิดการเห็นที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ก็ได้ครับ
การรับรู้ แล้วพอรับรู้แล้วมันไปต่อยังไงคะทีนี้
ครับ พอองค์ประกอบเหล่านี้มาเจอกันครบนะครับ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าผัสสะขึ้น
ผัสสะ
ครับ คือการกระทบหรือการสัมผัสรับรู้ พอเกิดผัสสะปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาแทบจะทันทีเลยก็คือเวทนา
เวทนาคือความรู้สึก
ใช่ครับ ความรู้สึกต่อสิ่งที่รับรู้นั้น หลักๆก็มี สาม แบบที่เราคุ้นเคยกัน สุขเวทนาก็คือชอบใจ สบายใจ ทุกขเวทนาก็คือไม่ชอบใจ ไม่สบายใจ แล้วก็อทุกขมสุขเวทนา คือรู้สึกเฉยๆ กลางๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ หรืออุเบกขานั่นเองครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย เวทนามันทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวบอก เหมือนเป็นสัญญาณนะครับว่าสิ่งนี้น่าเข้าหาหรือน่าถอยหนี
อืม พอเกิดความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้แหละครับ คือหัวเลี้ยวหัวต่อเลย เป็นทางแยกที่สำคัญมากๆ คือพอเวทนามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมีทางไปต่อได้สองทางใหญ่ ๆ ครับ
ค่ะ
ทางแรกเราเรียกว่าเป็นกระบวนการแห่งปัญญาหรือฝั่งวิวัตตะ คือเราใช้เวทนาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นแค่ข้อมูล เป็นแค่สิ่งที่รับรู้ เพื่อจะทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงต่อไป
อือหือ
แต่ทางที่สองซึ่งเป็นทางที่เอ่อพวกเราส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกันดีกว่าก็คือ กระบวนการแห่งกิเลส หรือฝั่งสังสารวัฏ
สังสารวัฏ
ครับ พอเรารู้สึกสุข สุขเวทนาเกิด ก็เกิดตัณหา คือความอยากได้ อยากยึดสิ่งนั้นไว้ แต่พอรู้สึกทุกข์ ทุกขเวทนาเกิด ก็เกิดตัณหาอีกแบบ คืออยากผลักไสอยากหนีไปจากสิ่งนั้น ซึ่งตัณหานี่แหละครับ มันก็จะนำไปสู่อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น แล้วจิตมันก็จะเริ่มปรุงแต่ง คิดต่อเป็นเรื่องเป็นราวซับซ้อนวุ่นวายไปหมด ที่เรียกว่าปปัญชสัญญานะครับ มันก็จะวนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้ ก่อให้เกิดทุกข์ซ้ำๆ
อ๋อ
นี่คือสภาวะที่คนทั่วไปมักจะเป็น คือใช้อายตนะเพื่อเสพโลก มากกว่าที่จะใช้เพื่อรู้โลกตามความเป็นจริง
นึกภาพตามเลยค่ะ สมมุติเราได้กลิ่นหอมๆ ของดอกไม้ ผัสสะทางจมูก แล้วรู้สึกชอบจังเลย สุขเวทนา ถ้าไปทางที่สองก็จะแบบ อุ๊ย อยากได้ดอกไม้นี้ อยากดมอีก อยากเอาไปปักแจกัน ตัณหาอุปทาน ถ้าไม่ได้อาจจะหงุดหงิด
ใช่เลยครับ
แต่ถ้าไปทางแรกก็แค่อ้อหอมดีจัง รู้สึกชอบ แล้วก็ ก็แค่นั้นอาจจะเดินต่อไป ไม่ได้มีอะไรผูกมัดให้ต้องทำอะไรต่อ
ถูกต้องครับ ก็แค่รู้ว่ามันหอม รู้ว่าชอบ แล้วก็จบตรงนั้น ไม่ปรุงแต่งต่อ
มีบทสนทนาหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ ระหว่างพระสารีบุตรกับพระมหากฏฐิกะ ที่ท่านบอกว่าจริง ๆ แล้วตาไม่ได้ผูกมัดรูปนะ แล้วรูปก็ไม่ได้ผูกมัดตา หรือหูกับเสียงก็เหมือนกันไม่ได้ผูกกันไว้ ประเด็นนี้มันช่วยขยายความตรงทางแยกเมื่อกี้นี้ได้ยังไงบ้างคะ
โอ้ อันนี้สำคัญมากเลยครับ มันชี้ให้เห็นเลยว่า ตัวปัญหาจริง ๆ หรือสิ่งที่มันพันธนาการเราเอาไว้เนี่ย มันไม่ใช่ตัวอายตนะ เช่นตาหรือหู โดยตัวมันเอง แล้วก็ไม่ใช่ตัวอารมณ์ เช่นรูปหรือเสียง โดยตัวมันเองเหมือนกัน
อ้าวแล้วมันคืออะไรคะ
สิ่งที่ผูกมัดเราจริง ๆ คือ ฉันทราคะครับ
ฉันทราคะ
รู้นั่นแหละครับ คือเชือก คือสิ่งที่ผูกเราไว้
โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า อายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เป็นแค่ประตู เป็นแค่หน้าต่างที่มันเป็นกลางๆอยู่ แล้วไม่ดีไม่ร้ายในตัวเอง
ใช่ครับ
แต่ท่าทีของเราการตอบสนองของเราต่อ เวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากรับรู้ผ่านประตูพวกนั้นต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดเลยว่าเราจะไปทางไหน จะไปสู่ความเข้าใจมากขึ้น หรือว่าจะวนอยู่ในวังวนของความอยากความทุกข์ต่อไป
เป็นอย่างนั้นเลยครับ ถูกต้องที่สุดเลย การเข้าใจกลไกตรงนี้แหละครับ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนตนเอง อย่างหลักการที่เรียกว่าอินทรีย์สังวร หรือการสำรวมอินทรีย์
การสำรวมอินทรีย์
ครับ ก็คือการฝึกมีสตินั่นเอง ให้รู้เท่าทัน ขณะที่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น แล้วไม่เผลอ ไม่ปล่อยใจให้มันไหลไปตามแรงดึงดูด คือความชอบ หรือแรงผลักไส คือความไม่ชอบในทันที แต่ให้มีช่องว่าง ให้มีจังหวะได้พิจารณาก่อน
อืม เป็นเรื่องที่ชวนคิดต่อมากๆเลยนะคะ คือถ้าการรับรู้และความรู้สึกผ่านอายตนะ รวมถึงวิธีที่เราตอบสนองต่อความรู้สึกนั้น มันเป็นตัวกำหนดประสบการณ์ชีวิตกำหนดวงจรของเรา ลองนึกภาพตามดูนะคะว่าจะเป็นยังไงถ้าเราฝึกแค่เห็นหรือรู้ทันเวทนาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเฉยๆ โดยที่ไม่รีบเข้าไปตัดสิน ไม่รีบกระโจนไปชอบหรือไม่ชอบ ไม่รีบตอบสนองตามความเคยชินเดิมๆของเรา ประสบการณ์ในแต่ละขณะในแต่ละวันของเราอาจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะ